คุณผู้ชมคะจากเรื่องของพระค่ะไปเรื่องของหลานสาวกันหน่อย คุณยายปลุกยังไงหนูน้อยคนนี้ก็ไม่ตื่นนะคะ ที่สุดแล้วนี่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาจิ้มไปเลย191ให้เจ้าที่ตำรวจมาเคลียร์ที่สุดแล้วจะไปโรงพยาบาลจะไปโรงเรียนหรือเปล่าไปสำเร็จไหมไปชมค่ะ
9 โมงก็ไปลูกไม่เป็นไรครูไม่ว่าเดี๋ยว ลุงตำรวจจะพูดกับ คุณครูให้นะคะ นะน้องนะเปิดประตูด้วย เดี๋ยวพาไปโรงเรียนครับป.3แล้วไม่ใช่เหรอ คุยกับลุงหน่อย
ป.3 แล้วไม่ใช่หรอตื่นมาคุยกับลุงหน่อยดาบตำรวจบัณฑิตจาเรียมพันธ์ค่ะผู้บังคับ หมู่สภ.เมืองหนองคาย
ครับ
ใช้เวลาเจรจาเกลี้ยกล่อมราว20 นาที
เดี๋ยวนะเขาใช้คำว่าเกลี้ยกล่อมเลยนะ
ต้องใช้เกลี้ยกล่อมเพราะว่ายายพูดแล้วไม่รู้เรื่องแล้วน้องก็ไม่ยอมออกมาพูดคุยแบบนี้นะคะแล้วเจ้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าพยายามพูดคุยทำความเข้าใจกับนักเรียนชั้นป.3 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
อืม
ที่ใส่กุญแจขังตัวเองเอาไว้ในห้องนอนไม่ยอมไปโรงเรียน
ครับ
ยายเรียกยังไงก็ไม่ยอมเปิดเดือดร้อนไปถึงพ่อแม่ที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็เลยต้องโทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจให้มาช่วยดูหน่อย
เดี๋ยวจะคุยให้ครับ
อืม
จากการพูดคุยถึงรู้ว่าสาเหตุที่น้องไม่ยอมไปโรงเรียนเพราะว่าเล่นโทรศัพท์เพลินจนนอนดึกตื่นสายกลัวคุณครูต่อว่าก็เลยไม่ไป
อืม ครับ
ดาบตำรวจบัณฑิตเลยบอกว่าเดี๋ยวคุยกับครูให้ไหมแล้วก็มีการอบรมเล็กน้อยนะคะบอกว่าไม่ควรเล่นโทรศัพท์มากจนดึกขนาดนี้ถ้าไม่อย่างนั้นตำรวจจะยึดโทรศัพท์แล้วนะ เด็กคนนี้ก็ฟังก็เข้าใจนะคะแต่ว่าใช้เวลาถึง20นาทีจากนั้นคุณผู้ชมหลังจากเกลี้ยกล่อมผ่าน20นาทีก็หิ้วกระเป๋าเดินขึ้นรถจักรยานยนต์ของเพื่อนบ้านที่อาสาพาไปส่งที่โรงเรียนเอ้าเดือดร้อนไปถึงเพื่อนบ้านอีกนะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนไปโรงเรียนเนี่ยก็ยังโบกมือให้กับลุงตำรวจอีกด้วยซึ่งทางตำรวจก็ฝากมาบอกว่าเรื่องนี้แม้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตหากพี่น้องประชาชนมีปัญหาก็สามารถแจ้งตำรวจให้ช่วยเหลือได้ตลอดเวลาโอ้โหชื่นชมจริงๆนะ
อืม
เห็นไหมทุกร้อนยังไงตำรวจช่วยได้
ค่ะ
ครับ
นะครับตำรวจดีๆก็มีเยอะ
แล้วก็เด็กๆอย่าเล่นโทรศัพท์จนดึกนะลูก
ใช่
อันนี้สำคัญ
อย่าตื่นสายแจ้งตำรวจนะ
<laughs> อันนี้คำขู่แบบนี้เหรอ <laughs>